ปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันจักรยานลา วูเอลตา 2016 ใน stage ที่ 9 ครับก็ได้ผู้นำคนใหม่เป็นดาบิด เด ลา ครูซนักปั่นเจ้าถิ่นครับ การแข่งขันจักรยานแกรนด์ทัวร์รายการสุดท้ายของปีครับลา วูเอลตา 2016 ที่ประเทศสเปน stage ที่ 9 จากซิสเซนาไปยังโอเบโดอัลโตเดลนารันโกกับระยะทาง 164.5 กิโลเมตรเป็น stage ภูเขาสูงชันครับแชมป์ stage เมื่อคืนนี้ตกเป็นของดาบิด เด ลา ครูซนักปั่นเจ้าถิ่นจากเอทิกควิกสเต็ปหนีกลุ่มเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับทำเวลา 3 ชั่วโมง 47 นาที 56 วินาที อันดับ 2 ตามมาก็คือดิสวินินจาก IAM Cycling ครับตามหลังอยู่ 27 วินาที อันดับ 3 เป็นโมเรโนโมแซจากคาร์เดลดราแพ็กตามหลัง 33 วิ และจากการคว้าแชมป์ stage ครั้งแรกในแกรนด์ทัวร์ของเด ลา ครูซครับก็ทำให้เขานั้นพลิกแซงขึ้นเป็นผู้นำเวลารวมคนใหม่ครับตอนนี้มีเวลารวม 33 ชั่วโมง 46 นาที 24 วินาทีครับ โดยมี 2 คู่หูจากทีมโมบิสตาร์ตามหลังมาติดครับในโลคีน่าตามหลังอยู่ 22 วิ แล้วก็อเลคาโดบาเบเด้ตามหลังอยู่ 41 วิครับ ติดตามกันได้กับภารกิจของการแข่งขัน stage ที่ 9 ในช่วงของเที่ยงวันนี้ครับ เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางช่องนาว 26 ในช่วงของปั่นสันโลกลา วูเอลตา 2016 ครับ